เป็นคนบ้า ชื่อออมค่ะสิริพันธ์แสงจันทร์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์ เขียนพวกคอลัมน์ต่างๆ เกี่ยวกับ ผู้ชายบ้างปาร์ตี้บ้างทำปาร์ตี้ที่ทำกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นจัดปาร์ตี้ทุกเดือนประมาณนี้ แล้วก็มีทำวิดีโอใน YouTube ด้วย แล้วก็มีทำทีมฟุตบอลเนี่ยแหละค่ะ มาช่วยเขาเป็น MC ข้างนอกเนี่ยคนจะเห็นว่าแบบ สนุกสนานไม่คิดมากไม่อะไรเลย แต่จริงๆเป็นคน sensitive มาก คือเราแสดงออกไม่ค่อยเป็นเวลาเราชอบใครเราจะหนักไปทางแบบ ด่า รวมถึงความรักครั้งล่าสุดที่ผ่านมาด้วย แล้วมันอาจจะล้มเหลวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบไม่อยากให้เขารู้ว่าจริงๆแบบเฮ้ยเราโคตรเป็นห่วงแบบเป็นห่วงเขามากๆมากๆแบบที่สุดในโลกใบนี้อะไรเงี้ย ถ้าต้องเลี้ยงหมาตอนนี้ใช่ไหม ก็จะพยายามหาเวลามาอยู่กับเขาให้ได้แหละแต่อยากได้ขนาดแบบ ที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้อะเพราะตอนนี้เอาจริงๆก็คือต้องการเพื่อนนะถ้าเกิดแบบมีเขาอยู่ก็คงดีอะค่ะถ้าเกิดมีสักคนที่แบบหันไปแล้วเป็นแบบ เฮ้ยวันนี้พี่ออมเศร้ามากเลยอะเข้าใจใช่ปะแล้วเลียแก้มสักทีนึงก็คงจะแบบ ทำให้เราแบบ มีกำลังใจขึ้นมาได้ตอนนี้ค่ะ